วันนี้เรามาทำน้ำพริกปลาร้ากันจ้า แล้วเราก็มาคั่วพริก หอมกระเทียม
แม่ถ้า
หอมสองหัวใหญ่ๆ
หอมสองหัวกระเทียม
มันไม่ได้รองรับน้ำหนักมากนะ
กระเทียม5 กีบ
กระเทียม5 กีบ พริกเท่าไหร่
พริกกำมือนึง
เขาออกแบบให้แม่หรือว่าไงช่างกับแม่
พริกประมาณ 20 เม็ดนะคะ
เสาปูนแล้วมันไม่เป็น
แล้วก็คั่วพริกหอมกระเทียมให้เข้ากันนะคะเนี่ย คั่วจนสุกเราก็จะไปตำ อันนี้ก็เป็นปลาร้าที่เราเตรียมตั้งไว้นะคะ ปลาดุกต้มปลาร้านะคะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตำกันเลย แล้วเราก็ นำพริก หอมกระเทียมที่เราคั่วเสร็จเมื่อกี้นะคะเราก็เอามาตำให้ละเอียด ตำไปตำไปตำไป
เอาเกียร์ตาม เห็นมันถ่ายนะโอ้ เบาเดี๋ยวก็เทียบโลนเอา
ตำไปเรื่อยตำไปเรื่อย ครกตั้งแต่พระเจ้าสามเหา อันนี้เป็นการตำน้ำพริกปลาร้าตำยังไงให้อร่อยต้องมาดูกัน อันนี้เราก็ตำไปเรื่อยๆนะคะจน พริกหอมกระเทียมละเอียดนะคะแล้วเราก็ นี่เตรียมปลาร้าที่เราต้มจากหม้อนะคะเมื่อกี้นะคะแกะเอาแต่เนื้อปลา ครึ่งตัว เนื้อปลาดุกต้มหม้อปลาร้าแล้ว เมื่อพริก หอมกระเทียมละเอียดแล้วเราก็เอา ปลา ดุกที่เราต้มน้ำปลาร้าเมื่อกี้ใส่ลงไป แล้วก็ตำให้เข้ากัน น้ำพริกปลาร้าสูตรครกสถาน
เยอะ มึงไม่ต้องมาถ่าย
ตำไปเรื่อยๆนะคะตำไปเรื่อยๆ เราก็ได้กลิ่นหอมของน้ำปลาร้า
ปลาร้ายังใส่
เมื่อตำเสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำปลาร้ามาใส่นะคะ
ก็มีมะเขือส้ม
เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันน้ำปลาร้า นี่ค่ะน้ำพริกปลาร้า สูตรครกสถาน
ใครชอบเปรี้ยว มะนาวบีบ
ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็เติมมะนาวไปหนึ่งซีกนะคะบีบ
โอ้โหอุ่นเลยแค่
น้ำปลาร้าที่เราใส่เราจะใส่3 ทัพพีนะคะ น้ำปลาร้าที่ต้มเอาแต่น้ำ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ ปลาร้าหรือปลาอ่อนเพลียนะคะน้ำพริกปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับผักนี่ ผักเต็มจานนะคะผักสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบัวผักไฮ ผักกาดเขียวมะเขือหน่อไม้แล้วก็แตงหัวไชเท้านะคะ แล้วก็แซมด้วยผักไข่ทอดชะอมนะคะนี่ น้ำพริกปลาร้านี่นะคะพี่ๆสำหรับใครที่ เข้ามาชมแล้วนะคะสูตรน้ำพริกปลาร้าก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้มุดโผชาแนลก็ต้องขอสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆบ๊ายบาย